คุณตื่นขึ้นมาก็พบศพเลยถูกต้องไหมครับ คุณลองเล่าเหตุการณ์ที่พบศพอีกครั้งสิครับ
ตอนนี้เรากำลังมารอสัมภาษณ์คุณเคสนะคะ คุณเคสอยู่ในเหตุการณ์คืนนั้นใช่ไหมคะ แล้วคุณเคสเป็นคนฆ่าเด็กคนนั้นหรือเปล่าคะ
มีเหตุการณ์มั่วเซ็กจริงหรือเปล่าคะ
ฉันไม่ได้ทำค่ะ
จำที่หมอเคยบอกได้ไหมคะ ว่าสามีของคุณคือหนึ่งในแรงกระตุ้นอาการป่วย
ในฝัน ฉันเป็นคนทำร้ายเขา แต่ในความเป็นจริง เขาต่างหากที่เป็นคนทำร้ายฉัน
ไม่มีคนทำให้พี่คุณแพ้ กูต้องสืบให้รู้ได้ว่ามันใคร คือพี่เคสยังรับเด็กฝึกงานอยู่ไหมฮะ
รับสิ
คลินิกจิตเวชนี่หว่าใช้ยาแบบเนี้ย
การรักษามันจะทำให้ฉันรู้ว่าเรื่องเมื่อคืนนั้น ฉันเป็นคนทำจริง ๆ หรือเปล่า
หมายถึงคุณอาจจะละเมอฆ่าคนตายเหรอคะ
มึงระวังนะเว้ย อารมณ์ความรู้สึกมึงอ่ะจะไปบดบังความคิดตรรกะวิเคราะห์
มึงไม่ลืมใช่ไหมว่าที่มึงเข้าหาเขาเนี่ย เพียงเพราะว่ามึงอยากสืบคดี
ทิวคิดอะไรอยู่หรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ทางเดียวที่คุณจะเป็นอิสระได้ คือคุณต้องฆ่าผมเท่านั้น